ครับตอนนี้เราก็อยู่ภายในพระบรมมหาราชวังครับ ตอนนี้เราก็มีทางเข้าประตูพระแก้ววันนี้วันที่ สิบสอง ตุพฤศจิกาหกห้านะครับ <laughs> ตอนนี้ก็มีชาวต่างชาติมาซื้อตั๋วทุกชาติทุกภาษามากันเลยครับ ก็คนละห้าร้อยบาทนะครับเมื่อกี้ถามคุณป้าอ่า อันนี้ประตูพิมานจักรีทางนี้เราจะเป็นทางออกที่มองเห็นเป็นพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท อันนี้ห้องน้ำนะครับ <laughs> ห้องน้ำฟรีครับ ตอนนี้เราเข้ามาประตูทางนี้ครับ แต่ว่าวิธีการเข้ามานะครับ เข้ามาก็ต้องใส่แมสครับ แล้วก็ใส่เสื้อผ้าที่ที่ดูดีนะครับ เกงขาสั้นไม่ได้ ก็ต้องก็จะมีผ้าถุงให้กระโปรงได้คลุมเข่าจะดี รองเท้าก็ก็ได้ทั่วๆไปโอเค ไม่ไม่ซีเรียสนะครับ แต่ชาวต่างชาติคนละห้าร้อยบาท คนไทยฟรีนะครับ วันนี้ก็พานักเรียนห้องเรียน ไอ อี พี ห้องเรียนภาษาจีน ไอ อี พี คือเรียนภาษาอังกฤษนะครับ มาสนทนาชาวต่างชาติและสนทนาชาวจีนให้เปิดเปิดประสบการณ์นะครับ ก็ผมเป็นคุณครูนะครับ พานักเรียนมา แต่ก็จะพาท่านมาเที่ยวเพจพาเที่ยวนะครับ Let's take a trip นะครับครับ ไปเลยครับเรามาดู ตอนนี้เราอยู่ในเขตพระบรมมหาราชวังเปิดแปดโมงครึ่งถึงห้า สามโมงเย็นครึ่งครับ close ครับประกาศก็เราจะ Temple of the Emerald Buddhas นำนะประกาศ นี่ใส่ชุดได้เนี่ยใส่เสื้อผ้านะแบบนี้ห้ามใส่นะครับ แบบนี้กางเกงที่ปักปักก็ไม่ได้นะครับเกงยืดก็ไม่ได้ขาสั้นกระโปรงสั้นก็ไม่ได้ โอเคครับงดสุบงดอะไรนะงดมีทะห้ามโดนนะครับนะครับกรุณาถ่ายรูปคู่กับกรุณางดถ่ายรูปกับทหารนะครับ <laughs> โอเคประธานไม่อนุญาตให้พกอาวุธนะครับ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงแล้วก็ระวังลูกกระเป๋าโอเคครับ เราก็ตามกันไปเลยครับ ตอนนี้เราไม่ได้ซื้อตั๋วนะครับเพราะคนไทยฟรีนะครับ แต่ชาวต่างชาติห้าร้อยบาทครับ นี่ครับ tic ticket ครับ ticket ticket ตอนนี้ก็ ตอนนี้เป็นทางเดินก็พาห้องมีธนาคารด้วย exchange currency exchange ครับแต่ธนาคารอะไรนะไทยพาณิชย์นะครับ มีสหกรณ์มีประกาศเขาตอนนี้เป็นทางเข้าสวยงามครับสีฟ้า
อืม สยามกัมมาจลไหมล่ะ
<laughs> ใช่ เดิมชื่อไงอุ้ยมันเป็นห้องเป็นโรงอะไรนะมีห้องอาหารด้วยนี่ Golden Press นะครับ
มันตัวร้อนนี่แหละ
ไม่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 หลบหลวมตัวมาแล้วต้องไปครับเออมีกาแฟขายด้วยข้างในนี่
เออตัวร้อนนี่แหละเย็นด้วย
นี่มี มีกาแฟข้างในเรามากินกาแฟกันเนาะขายออกเลยครับ
ตัวร้อนนี่แหละ
เออ
แก้วที่สองราคาสิบเอ็ดบาท
อธิบายเนี่ย โอเค นี่อธิบายนิดหนึ่งเขาเข้าถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้ ยกเว้นที่เดียวนะครับ ภายในพระประดิษฐานพระแก้วมรกตที่เป็นพระแก้วมรกตห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายวิดีโอนอกนั้นก็ถ่ายได้หมดเลย
อุโบสถ
แต่เขตพระเขตพระราชวังจะเข้าไปเฉพาะส่วนส่วนนอก ซึ่งเป็นพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทด้านในก็ไม่เข้านะครับ โอเค ตามกันไปเลยครับ อะไรเอ่ย โอเคครับอ๋อนี่ก็ขายอะไรเนี่ยคนเฟสขายพวก
ขายน้ำ
กาแฟน้ำขนมขายแค่รีแลกซ์นะครับ โอเคครับตามไปเลยอธิบายกันแล้ว คนไทยแสดงบัตร
บัตรอะไร
อาจจะพ่อแทงเองครับ คนไทยครับ
บัตรประชาชนนะจ๊ะ ไม่ถ่ายรูปจ้ะ ไม่เดิน